เอาอีกคลิปพี่น้อง ยังอยู่กับเจมส์สายชิวเช่นเคย คันนี้เป็นรถเกี่ยวข้าวอำนวยการช่าง นี่ให้เบอร์โทรไปเลย 0818575084 ตัวนี้เป็นโฉมใหม่แหละ กระจังหน้าสวยมาก เดี๋ยวมาดูตอนเขาลงครับ นี่ จะเป็น เลดมัน สวยครับสวย โอ้ นิ่มมาก ใครสนใจก็ ลองชมรับชมกันดูครับ สูงมากเลย คันนี้เป็น 2023 นะครับ เขาออกแบบได้สวยมากเลยอ่ะ เขาเอาถังน้ำมันไปอยู่ด้านข้าง เป็น สไตล์ของเขาเลยนะครับ ถังอุ้ม เขาจะไม่เหมือนใครนะ แตกต่างจากค่ายอื่นนะครับ ถังอุ้มเขา สวยไปอีกแบบครับ ถังอุ้มคล้ายๆกับเพชร เม็ดเพชรนะครับ เปรียบเทียบกัน บัลเลอร์ 11 ลูกบน 2 นะครับ เอารถเก๋งจะเอาไว้ไหม ชนเลยครับ เขาเปิดตู้แล้วนะครับเนี่ย ตู้หมุนแล้วอ่ะ นิ่งเงียบมากเลย สุดจัด ล้อนำ20 มาดูกลาง โอ้ กลางได้เร็วมาก คนเดียวครับ สวยไหมท่านผู้ชม ใครสนใจก็ติดต่อไปเลยนะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไป อำนวยการช่าง โอ้ เขาใช้เลเซอร์ยิงหรือเปล่า เนี่ยอำนวย เขามียันนี้ให้ด้วย ไม่ให้มันโยกครับ กระบอกยก2ตัวแล้วก็มี ปั่นโอ้ใช้ปั๊มปั่น คาย หรืออะไรครับเนี่ย โอ้ปั๊ม ถังลม มากี่คัน คันเดียว อู่นี้มีรถตีไหม คันนี้เป็นเทอร์โบคู่นะ เป็นงานพับ เข้า อันนี้มาเสริมเชื่อม โบ พามาชมครับ ก็ การวางระบบก็คล้ายๆกัน ก็ส่วนมากก็จะเป็น JO84 เทอร์โบคู่ JO8C ก็มีหลายรุ่นนะ แล้วแต่เขาจะชอบเขาจะ แล้วแต่ลูกค้านะ ส่วนมากจะเป็น J5 นะ แล้วก็ J-Bus ช่วงล่างเขาหน่อย ใช้ตัวเดิม 12 HT โอ้ ปั๊มมอเตอร์อีตันตรง รู้สึกว่าตู้เขาจะเบามากเลยนะ ตรงนี้ก็โล่งๆเลยครับ ปั๊ม เขาก็มีสเปคบอกเหมือนกันนะ เนี่ย แบบนี้ซื้ออะไรง่ายครับพวกเนี้ย เรามาดูว่า สายพานตรงไหนมันขาดหรือว่าอะไรตรงไหนนะ ตัวนี้พอยกท่อขึ้นมันก็จะปิดเลย นี่ถอดได้แบ่งครึ่งได้ ช่วงล่างก็ 12 HT ก็ใหญ่นะ คันนี้ใช้ล้อนำ20ใช้แบต2ลูกวางตรงนี้ เขาก็โล่งดีนะครับ มัน แล้วก็มี ตรงนี้ก็วางของได้ คนนั่งได้ นี่ผมงงระบบเขา ชุด นู้นสายพานดึงลงมา มาตัวนี้ มาตัวนี้ ตัวนี้มันก็ติดกัน ก็มาตัวนี้ ตัวนี้ ปั๊มคลายคอ นี่ กระจังหน้าสวยๆเลย ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ